และนี่ก็คือเจ้าวจิ ที่จริงนะครับมันเป็นแมวสีขาว แต่เนื่องจากมันมีทองคำอยู่ในตัว ขนของมันก็เลยเป็นสีทองอร่าม ทุกๆวันมันจะอื้อออกมาเป็นทองคำ ยืนยันด้วยการพาทุกคนมาดูคลังทองคำของประธานเหมียวเอง คนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็จะบอกว่าข้างหลังเนี่ยคือภาพตัดต่อ
ตัดต่อตรงไหน
แล้วตอนนี้นะครับเราก็เปิดโอกาสให้เพื่อนๆทุกคนมารวยไปกับเราได้ง่ายๆ เพราะเจ้าวจิมันกินจุมากครับ ค่าอาหารมันเนี่ยวันละหนึ่งล้านบาท แต่ถ้าทุกคนมาช่วยกันจ่ายค่าอาหาร เราก็จะเอาทองคำไปขาย แล้วแบ่งเงินให้กับทุกคนทันที ลงหนึ่งร้อยได้คืนเดือนละร้อยลงหนึ่งแสนก็ได้คืนเดือนละแสน สนใจอยากจะมาลงหุ้นด้วยกันใช่ไหมล่ะ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการหลอกลวงลงทุนบนโลกออนไลน์ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะฟังดูอีหยังวะแค่ไหนเนี่ย มันก็ยังมีคนเต็มใจมาร่วมลงทุนอยู่ตลอด หรือร่วมโดนหลอกกันอยู่ตลอดเวลา วนไปวนมากลายเป็นคดีความให้เราได้เห็นกันทุกๆปี และก่อนที่จะมีใครโดนหลอกไปมากกว่านี้ ประธานเหมียวนะครับจะมาสรุปแบบแมวๆถึงรูปแบบกลโกงการลงทุนที่เรามักจะเจอบ่อยๆในโลกออนไลน์ จะได้หลีกเลี่ยงกันครับ มาเริ่มจากกลโกงแบบแรกเลย Advance Fee Scheme โอนมาก่อนได้ปะ ข้อแรกเนี่ยเชื่อว่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อของเรื่องคุณตันปลอม น่าจะพอร้องอ๋อขึ้นมาบ้างใช่ไหมครับ เพราะเชื่อว่าคนไทยหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี มันจะเป็นการหลอกประมาณว่า คุณเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ หรือเป็นชาวต่างชาติหน้าตาดี มาตีสนิท มาจีบ อะไรก็แล้วแต่ แล้วบอกว่าจะส่งของมูลค่าสูงมาให้ แต่เราก็จะไม่ได้ของนั้นเลยนะครับ เพราะเราต้องทำการเสียค่าธรรมเนียม หรือโอนมัดจำหรือค่าส่งของอะไรพวกนี้เนี่ยไปให้ก่อน และถ้าใครเผลอโดนตกเพราะความโลภโอนเงินไปให้แล้วก็ คนเหล่านั้นจะหายวับไปทันที สุดท้ายเงินที่เราคิดว่าจะได้ก็ไม่ได้ แถมเสียเงินเพิ่มเข้าไปอีก กลโกงแบบที่สอง Pump and Dump ล่อแมงเม่าเข้ากองไฟ วิธีนี้เนี่ยคนที่เล่นหุ้นหรือลงทุนมานานอาจจะเคยผ่านตา หรือเคยเจ็บช้ำกันมาบ้างแล้ว เรียกง่ายๆว่ามันคือการปั่นราคาของอะไรสักอย่าง เราไม่ได้บอกว่าของนั้นเป็นของไม่ดีนะ แต่มันอาจจะไม่ได้มีค่าหรือว่าไม่มีพอให้มันราคาสูงขนาดนั้น ยกตัวอย่างเช่น เรามีหุ้นแย่ๆ หรือว่าเหรียญคริปโตไร้ประโยชน์เหรียญหนึ่งนะครับ จะมีการพยายามปั่นราคาซื้อขายกันเองระหว่างเจ้ามือรายใหญ่ที่มีของอยู่ครับ ช่วยกันซื้อช่วยกันดันให้ราคามันพุ่งสูงขึ้น พอราคาพุ่งสูงขึ้นแล้วครับ ข่าวดีก็จะตามมาทันที มีการปั่นต่อว่าจะมีอนาคตนู่นนี่นั่น ราคาจะขึ้นไปอีกเป็น สิบ สิบ เท่าในอนาคต แล้วก็จะเริ่มมีคนมาชวนให้เราเข้าไปซื้อต่อครับ ทีนี้เนี่ยถ้าใครหลงเชื่อเข้าไปซื้อนะ มันก็จะเป็นจุดที่เรียกว่ายอดดอยแบบพอดิบพอดีเหล่าคนที่มีหุ้นมีอะไรจำนวนมากนี่แหละครับ ก็จะกระหน่ำเทขายอย่างรวดเร็วในราคาสูงแบบนั้น แล้วสุดท้ายราคาก็จะตกลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่าอะไรที่คนเราอยากขายเยอะเนี่ย มันมีปริมาณล้นเกินไป มันก็ทำให้ราคามันถูกลง แล้วคนซื้อที่หลังอย่างเราๆนี่แหละครับ ก็จะขาดทุนยับเลยจากการเข้าซื้อครั้งนี้ บางคนเนี่ยเอาเงินทั้งชีวิตมาลงไปแล้วก็หมดตัวเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เฉพาะกับหุ้นหรือว่าคริปโต แต่อาจจะเกิดขึ้นกับสินค้าหลายๆอย่างในชีวิตประจำวันรอบๆตัวเรานี่แหละ แต่จะมีอะไรบ้างก็ลองคิดกันเอาเองนะครับ และข้อ สาม Investment Seminar Scam กูรู กูรู กูรวย บางคนอาจจะเคยเจอแนวนี้กันมาบ้างแล้ว โดยเริ่มจากการที่มีกูรูปลอมๆสักคนครับ ตั้งทีมตั้งเครือข่ายขึ้นมา แล้วก็ชักชวนคนไปเข้าร่วมสัมมนาอบรมอะไรสักอย่าง จากนั้นก็ร่ายยาวถึงการลงทุน การซื้อคอร์ส หรืออะไรสักอย่างอีกครับ ที่ทำให้เรารวย แต่ถ้าอยากจะรวย เราก็ต้องจ่ายเงินราคาแพงเป็นค่าแรกเข้า ค่าเรียนหรือค่าซื้อสิทธิ์อะไรทำนองนั้น ทีนี้นะครับเหล่าลูกทีมหรือว่าหน้าม้าในงานสัมมนาเนี่ยก็จะพากันกดดันเชียร์ให้ซื้อยกใหญ่เลย แล้วตามธรรมชาติของมนุษย์หลายคนเนี่ยบางคนครับก็เกิดความโลภซื้อตามเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาซื้อแล้ว ขณะที่บางคนไม่ได้โลภครับยังพอมีสติ แต่พอโดนหว่านล้อมหนักๆเข้าเนี่ยคนรอบข้างเรากดดันแล้วเนี่ยก็เผลอจ่ายเงินไปอีก สรุปว่าคนเสียเงินก็คือเราครับ แล้วก็เสียเงินแบบไม่ได้สาระอะไรกลับมาด้วย ส่วนกูรูปลอมๆเนี่ยแล้วก็เหล่าลูกทีมก็เป็นฝ่ายรวยแทน นี่แหละครับ สรุปง่ายๆของการหลอกลวงข้อนี้ และข้อที่สี่ Ponzi Scheme หรือพูดง่ายๆว่าก็แชร์ลูกโซ่นั่นแหละ คือการหลอกแบบนี้นะครับ มันถูกตั้งชื่อตามชาลปอนซี่ครับ ที่ถึงแม้เขาไม่ใช่คนแรกที่ทำหลอกลวงแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้เป็นคนแรกที่ทำแชร์ลูกโซ่ แต่ชื่อเสียงของเขาโด่งดังที่สุดครับ เพราะว่าในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือราวๆ หนึ่งร้อย ปีก่อนเนี่ย เขาอพยพจากอิตาลีมายังอเมริกา แล้วก็หลอกคนมาลงทุนในเรื่องการเอาเงินไปซื้อขายสแตมป์ครับ โดยการันตีผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สี่สิบห้า วัน หรือผลตอบแทนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม เดือน ซึ่งมันก็ฟังดูเวอร์มากๆ แต่เขาเองครับก็ตั้งวงแชร์ลูกโซ่แบบนี้ได้นานถึง เก้า เดือนกว่าจะโดนจับได้ และทำให้เกิดความเสียหายอย่างน้อยมากถึง สอง ล้านล้านบาท ย้ำนะครับว่าเงินหลักล้านล้านไม่ใช่แค่ สอง ล้านบาท แต่สุดท้ายวงก็ล่มและเขาก็โดนจับ จนชื่อของเขาเนี่ยกลายเป็นชื่อของยอดนักต้มตุ๋นในประวัติศาสตร์ของมนุษย์โลกไปเลย แล้วแชร์ลูกโซ่นะครับวิธีการโดยรวมก็จะคล้ายคลึงกันอีกนั่นแหละ คือการชวนมาร่วมลงทุนอะไรสักอย่างที่มันดูว้าว หรือว่าดูให้ผลตอบแทนดีมากๆ แล้วมันน่าสนใจอย่างหนึ่งครับตรงที่แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้แบบดีมากเลย ยกตัวอย่างเช่น ชาลปอนซี่นี่เขาแบบเอาไปลงทุนสแตมป์ในยุคนั้น แล้วถัดมายุคนึงครับเข้ามาในไทยก็เป็นการลงทุนปลูกข้าวลงทุนน้ำมัน มาถึงยุคนึงครับมีการออกไปลงทุนในหุ้น สักพักก็ forex พอยุคนี้ก็คริปโต โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ หรือที่อย่างฮิตกันในช่วงหลังของไทยก็บ้านออมเงินเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแมวอะไรสักอย่างนี่แหละ สุดท้ายครับหลักการมันคือหลักการเดียวกันเลยก็คือการเอาเงินคนใหม่เข้ามาหมุนครับจ่ายผลตอบแทนให้กับคนเก่าหมุนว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 นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเกิดปัญหาก็คือตอนที่หาคนใหม่มาเข้าวงไม่ได้แล้วผมไม่มีเงินมาเติมวงก็แตกใครที่เข้ามาทีหลังก็น่าจะเดาไม่ยากเลยนะครับว่าเสียเงินไปฟรีๆไม่ได้อะไรกลับคืนมาแน่ๆ เอาละครับสุดท้ายเราก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเตือนสติช่วยให้หลายคนได้ฉุกคิดขึ้นมาสักจึงหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจลงทุนหรือเสียเงินของเราไปในอะไรก็ตามที แต่สุดท้ายนะครับเราก็คงไม่สามารถช่วยห้ามไปได้สักทุกคนครับเพราะว่าตราบใดที่มนุษย์เราเนี่ยยังมีความโลภและก็มีความไม่รู้อยู่ในตัวของเราโอเคครับสำหรับคนกลุ่มแรกเนี่ยที่มีความโลภเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่แต่ก็อยากเข้ามาเอาเงินเข้ามาหวังว่าจะได้คืนทุนแล้วก็ออกก่อนคนอื่นเรียกว่าลุกก่อนได้ตังค์ลุกช้าจ่ายรอบวงเพื่อหลอกกินเงินคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยอันนั้นนะครับคุณมันเหี้ยครับถ้าเราจะมานั่งด่าลุงทุกวันว่ามันโกงเก่งก็ไม่ต้องไปทำตัวตู่ๆไม่ต้องไปเอาเปรียบคนอื่นในประเทศเหมือนกับที่เขาทำก็ได้ครับ แต่สำหรับคนอีกกลุ่มนะครับเราก็เข้าใจว่าเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีสอนละเอียดในหลักสูตรการศึกษาเราก็แค่เป็นคนที่ยังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เท่านั้นเขาไม่ได้โง่นะอย่าว่าเขาเพราะว่าเขาก็สามารถหาเงินมาด้วยวิธีอื่นเหมือนกันแค่ยังไม่มีความรู้เท่าทันเรื่องนี้ก็เลยโดนหลอกแค่นั้นเองเราทุกคนโดนหลอกมาในชีวิตอยู่แล้ว แต่ความรู้ด้านการเงินการลงทุนครับมันสามารถที่จะเรียนรู้กันได้ยกตัวอย่างเช่น การมากดติดตามประธานเหมียวในทั้งช่องทาง Facebook และก็ YouTube เพราะเราจะคอยอัปเดตสาระน่าสนใจข่าวสารด้านการลงทุนมาให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับนะหาเรื่องตบคนเข้าเพจตัวเองได้ตลอด เอาล่ะสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ